พระธาตุภูเพกลำค่า ถิ่นผ้าย้อมคราม วัดถ้ำคำร่มรื่น ภาคพื้นกสิกรรม วัฒนธรรมเผ่าภูไทย ธรรมะสดใสหลวงปู่ฟั่น กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันและเพื่อนๆ เป็นตัวแทนนำเสนอโครงงาน เรื่องของฝากจากผ้าคาม โดยมีผู้นำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เด็กหญิงกนิกาทองเลิศค่ะ 2. เด็กหญิงชมพพันธ์สาพิชัยคำค่ะ และดิฉันเด็กหญิงปรินา siriboot ค่ะ ต่อไปเชิญทุกท่านรับฟังการนำเสนอโครงงานของพวกเราได้แล้วค่ะ ก่อนอื่นดิฉันขอนำทุกท่านมารู้จักกับผ้าย้อมคามกันเลยนะคะ ผ้าย้อมคามคือผ้าที่ทอด้วยมือหรือทอด้วยเครื่องจักรค่ะ ย้อมสีด้วยธรรมชาติ มีเฉดสีฟ้าถึงสีน้ำเงินเข้ม ผ้าย้อมคามนิยมใช้กันแพร่หลายในทวีปเอเชีย เนื่องด้วยมีองค์ความรู้ในการปลูกต้นคาม และการย้อมคาม ผ้าย้อมคามในประเทศไทยจึงมีมากในภาคอีสาน โดยเฉพาะสกลนครค่ะ ซึ่งมักจะย้อมที่เส้นฝ้ายก่อนนำไปทอด้วยมือให้เป็นผืน และพวกเราในฐานะคนรุ่นใหม่ มีความต้องการในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาการทอผ้าคาม จึงไปศึกษาภูมิปัญญาการทอผ้าคาม จากวิสาหกิจ กลุ่มทอผ้าบ้านอูนดงหนองชัยวาน ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครค่ะ และได้ประยุกต์เอางานตัดเย็บและการนำผ้าคามมาออกแบบแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ใช้สอยอย่างหลากหลาย และสามารถนำไปเป็นเครื่องประดับของตกแต่งบ้านได้ จึงเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าคาม และเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคตด้วยค่ะ
ขออนุญาตถามนะคะ ผ้าคามที่นำมาทำชิ้นงาน เป็นผ้าในชุมชนทั้งหมดหรือเปล่าคะ
ไม่ทั้งหมดค่ะ หากเราต้องการลวดลายที่แปลกใหม่ อย่างเช่นผ้าผืนนี้ เราก็จะนำมาเพิ่มจากที่อื่นค่ะ ต่อไปเชิญทุกท่านรับฟังจุดประสงค์ของการทำโครงงานกับเด็กหญิงกนิกาได้แล้วค่ะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการทำโครงงานของฝากจากผ้าครามนะคะ 1. เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ รู้จักและงานประดิษฐ์ มีการผลิตชิ้นงานที่หลากหลาย 2. เพื่อใช้กระบวนการทำงานในการปรับพฤติกรรม เป็นการฝึกสมาธิ สติ และใจเย็นขึ้นค่ะ 3. เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. นักเรียนสามารถประดิษฐ์ชิ้นงานของฝากจากผ้าครามได้ค่ะ 2. นักเรียนสามารถใช้กระบวนการทำงานในการปรับพฤติกรรม โดยฝึกสมาธิ สติ และมีความอดทนในการแก้ปัญหามากยิ่งขึ้นค่ะ 3. นักเรียนสามารถหารายได้ระหว่างเรียนได้ค่ะ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ 4. นักเรียนสามารถอนุรักษ์ภูมิปัญญาการทอผ้าคราม และพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ได้ เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ และสำหรับวิธีดำเนินการนะคะ การจัดทำโครงงานในครั้งนี้ ผู้จัดทำได้มีการหารือเกี่ยวกับหัวข้อที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งวางแผนในการดำเนินงานค่ะ โดยผู้จัดทำมีการปรึกษากับครูที่ปรึกษาเพื่อเพิ่มคำแนะนำและแนวคิดเพิ่มเติมค่ะ โครงงานของพวกเราจะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ดังต่อไปนี้ค่ะ พวงกุญแจค่ะ กระเป๋าดินสอค่ะ ที่คาดผมค่ะ หมอนอิงค่ะ และผลิตภัณฑ์อื่นๆ อีกมากมายค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนได้รับความนิยมมากที่สุดคะคุณกนิกา
ก็จะเป็นหมอนอิงแล้วก็พวงกุญแจค่ะ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่หรืองานเกษียณก็จะเป็นหมอนอิงค่ะ แต่ถ้าขายได้ตลอดก็จะเป็นพวงกุญแจค่ะ
ค่ะอีกหนึ่งคำถามนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ใช้ต้นทุนเยอะที่สุดเหรอคะ
ก็จะเป็นหมอนอิงค่ะ เพราะว่าใช้ผ้าเยอะ โดยผ้า 1 เมตรสามารถทำหมอนอิงขนาด 16 นิ้วได้ 2 ใบ และยัดนุ่นแล้วก็ติดกระดุมต้นทุนก็เลยสูงค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นั้นต่อไปเรามาฟังสรุปผลการดำเนินงานกันต่อเลยนะคะ จากการประดิษฐ์ชิ้นงานจากผ้าครามนะคะ สามารถประดิษฐ์เป็นชิ้นงานได้หลากหลายรูปแบบ และยังเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และยังสามารถเพิ่มมูลค่าได้จากการแปรรูปจำหน่ายได้ค่ะ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเป็นการเพิ่มรายได้ระหว่างเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคตของพวกเราอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ การจัดทำโครงงานของฝากจากผ้าคราม ยังเป็นการช่วยบูรณาการระหว่างวิชาการงานอาชีพและวิชาอื่นๆ อีกด้วยค่ะ เช่น วิชาคณิตศาสตร์ การทำรายรับรายจ่าย หรือจะเป็นวิชาสังคม ในหมวดเศรษฐศาสตร์ การซื้อสินค้าและบริการค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังเป็นการช่วยฝึกสมาธิในการทำงานของพวกเราอีกด้วยนะคะ
และแบบนี้ในอนาคตคิดจะวางแผนทำชิ้นงานแบบใหม่บ้างหรือเปล่าคะ
มีแน่นอนค่ะ เราจะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะคิดผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่เข้ามาเรื่อยๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสนใจหรืออยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อผ่านทางเพจ Facebook โรงเรียนบ้านอูนดง หรือสแกน QR Code ได้ทางนี้เลยนะคะ ลืม
สำหรับการนำเสนอโครงงานอาชีพของฝากจากผ้าคราม ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ